จิตอวตาร คุณคือความถี่แห่งความสั่นสะเทือน ดาวเคราะห์โลกเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้ชั้นสูง มนุษย์คือพลังงานที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้สร้าง The Source Creator เลือกมาสั่นสะเทือนในความถี่หยาบของมิติที่ 3 เพื่อขยายการรับรู้ของทวิภาวะ ทวิภาวะเป็นสมมุติของมิติที่ 3 มีชั่ว ดี ผิด ถูก รัก เกลียด เป็นต้น เมื่อพลังงานสุขใสลงมาถือร่างกายเนื้อความถี่ต่ำ เกิดเป็นมนุษย์ต้องลืมภาวะก่อนการถือกำเนิดเสียสิ้น มิฉะนั้น การแสวงหาการเรียนรู้บนดาวเคราะห์โลก จะไม่เกิดการขยายตัวใดๆ ให้กับพลังงานแห่งผู้สร้างเลย เมื่อถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ การดำเนินงานของกายจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ด้วยระบบประสาทออโตโนมิก และสัญชาตญาณ ส่วนความรู้สึกนึกคิด จะถูกครอบงำด้วยข้อมูลจากมนุษย์ที่ห้อมล้อมเด็กเกิดใหม่เหล่านั้น โดยจะถูกครอบคลุมด้วยกฎกติกาของมนุษย์ที่ถ่ายทอดออกจากมนุษย์สู่มนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 6 ปีแรกของชีวิต เกิดเป็นความรู้หรือปัญญา ไม่ว่าบุคคลรอบข้างจะรู้ตัวหรือไม่ ว่ากำลังถ่ายทอดข้อมูลอะไรให้เด็กน้อยเหล่านั้น การเรียนรู้เพื่อดำรงชีพบนโลกมนุษย์ เน้นการให้ข้อมูลเพื่อสร้างปัญญานำชีวิตรอด ความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ Soul หรือ Consciousness รวมถึงบทเรียนและประสบการณ์การเรียนรู้ที่จิตวิญญาณได้กำหนดไว้ก่อนการถือกำเนิด ก็ค่อยๆ เลือนหายไป ถูกแทนที่ด้วยกระบวนการหาเลี้ยงชีพให้รอด การรับรู้ข้อมูลผ่านตัวรู้ภายใน ก็ถูกมองข้าม บดบัง หรือข่มขู่จากคนรอบด้าน ให้ละทิ้งการรับรู้เหล่านั้นไปเสีย ถ้าไม่มีการรู้ตื่น Awakening หรือ Enlightenment มนุษย์ก็จะดำรงชีพไปเช่นนี้ จนละสังขารในชาติภพปัจจุบันไป บทเรียนที่ไม่ได้เรียนรู้ก็จะถูกนำกลับมาเรียนรู้ใหม่ เมื่อมาถือกำเนิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จิตวิญญาณไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาที่เป็นเส้นตรง หนึ่งชาติภพที่ว่านานแสนนาน ในโลกมิติที่สามสำหรับจิตวิญญาณชาติภพหนึ่งหนึ่งเสมือนแค่กระพริบตา มนุษย์แต่ละรูปนามมีบทเรียนแห่งการเรียนรู้ของจิตวิญญาณต่างกัน แต่ละบุคคลมีสิ่งที่ใจปรารถนาทั้งสิ้น บ้างกำหนดมาก่อนเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ บ้างกำหนดสิ่งปรารถนาเหล่านั้นในชาติภพปัจจุบัน สิ่งปรารถนาทั้งสิ่งที่ต้องการจากความต้องการที่รู้ได้ด้วยการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ต้องการ เนื่องจากมนุษย์ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของผู้สร้าง มนุษย์ทุกคนล้วนมีความสามารถในการเนรมิตสิ่งที่ปรารถนาเหล่านั้นได้ด้วยกันทั้งสิ้น แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มีความรู้หรือความทรงจำข้ามม่านมิติในเรื่องนี้ จึงปล่อยปละละเลยให้เหตุการณ์ในชีวิตกำกับความรู้สึกนึกคิด แทนที่จะเลือกเป็นผู้ลิขิตเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตตน จึงดูเสมือนว่าควบคุมเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตไม่ได้ จึงเกิดการปล่อยเลยตามเลย บ้างว่าอยู่ในหัตถาของพระเจ้า บ้างว่าเป็นไปตามเวรตามกรรม มนุษย์คือพลังงานที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้สร้าง เลือกมาสั่นสะเทือนในความถี่หยาบของมิติที่สามเพื่อขยายการรับรู้ของทวิภาวะที่เรียกว่าจิตอวตารนั่นเอง มนุษย์ได้รับอำนาจในการสร้างชีวิตที่สวยงาม มั่งคั่ง ไหลลื่น ปิติสุข ตลอดเวลา แต่มนุษย์ส่วนใหญ่สูญเสียความรู้เรื่องอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไป เมื่อถูกเลี้ยงดูให้เติบโตอยู่ในสังคมมนุษย์ทำให้ตกอยู่ในสภาวะที่ต้องดำเนินชีวิตล่องลอยไปตามสถานการณ์แวดล้อม มีปฏิกิริยาโต้ตอบกับสิ่งเร้า เกิดความถี่จิตเดียวกับสิ่งเร้าทำให้ความถี่จิตหนีห่างไกลไปจากความต้องการที่แท้จริง เสมือนเป็นชีวิตที่หลับไหล แม้ยามลืมตาตื่น ยามจิตวิญญาณละร่างอารมณ์สุดท้าย ยามมีชีวิตจะส่งผลให้เป็นประสบการณ์แรกของการจุติในรอบใหม่ ผู้หลับไหลเมื่อถือกำเนิดเป็นมนุษย์อีก ก็มักจะใช้ชีวิตอย่างหลับไหลต่อไป เมื่อร่างกายทำงานโดยอัตโนมัติ เราเรียกว่า ทำงานไปโดยสัญชาตญาณ เมื่อจิตวิญญาณทำงานโดยอัตโนมัติ เราเรียกว่าเป็นความรู้ที่ได้มาโดยตัวรู้ สัญชาตญาณและตัวรู้สองสิ่งนี้มีความคล้ายคลึงกัน แต่ต่างอยู่คนละภาคส่วน สัญชาตญาณเกี่ยวข้องกับร่างกายระดับมหภาค ตัวรู้เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณแบบเนียนๆ ความรู้สึกนึกคิดได้ปัญญามาด้วยการสั่งสมประสบการณ์จากคำบอกเล่า และแว่นกรองเหตุการณ์ของผู้ที่มีอิทธิพลทั้งหลายในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งๆ เริ่มที่พ่อแม่ ครูอาจารย์ ญาติพี่น้อง นักบวช เพื่อนฝูงทั้งหลาย อัตตาของมนุษย์จึงคิดว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องราวของชีวิตตนเอง นั่งอยู่ท่ามกลางสัญชาตญาณและตัวรู้ ใจไม่เคยทำงานโดยระบบออโต้เลย ความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวข้องกับความรู้และปัญญา ความรู้ไม่เคยเกิดแบบออโต้ สัญชาตญาณลึกกว่าปัญญา ตัวรู้ก็สูงกว่าปัญญา ทั้งสัญชาตญาณและตัวรู้ไปไกลเกิน ทั้งสัญชาตญาณและตัวรู้ไปไกลเกินปัญญาแล้ว และสองสิ่งนี้ก็มีแต่ความยอดเยี่ยม สิ่งใดที่ปรารถนาจะได้มาก็เมื่อจิตวิญญาณสร้างความสั่นสะเทือนในความถี่ที่เข้าใกล้ความถี่ของสิ่งที่ปรารถนานั้น ความต้องการอยากได้ถือครองความถี่ของความไม่มี เมื่อผู้มีความต้องการมีความอยากได้สิ่งใด กฎแห่งแรงดึงดูดจะนำความไม่มีในสิ่งนั้นมาให้ ยิ่งอยากได้อะไร สิ่งนั้นจึงอยู่ไกลสุดคว้าทุกที ทุกสิ่งปรารถนาเกิดในเชิงพลังงาน ก่อนเกิดในสภาวะกายภาพเสมอ ผู้คนมากมายคิดว่าถ้าได้สิ่งที่ปรารถนาชีวิตจะมีความสุข ตามจริง ถ้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้ว ทุกอย่างในชีวิตจะราบรื่น สมปรารถนาต่างหาก วิธีปรับความถี่จิตให้ใกล้เคียงกับสิ่งอันพึงปรารถนาก็คือ ให้สร้างความรู้สึก เสมือนมีสิ่งนั้นในครอบครองแล้ว ให้เกิดความรู้สึกขอบคุณ ที่มีสิ่งนั้นในครอบครอง นึกถึงความสุข ความอิ่มเอมใจ ที่เห็นสิ่งใด ที่ได้มานั้นมีความหมาย เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และให้ความสุขแก่ผู้อื่น ให้ใช้ชีวิตด้วยความรัก อิ่มเอมใจ รู้คุณทุกสิ่ง ทุกประสบการณ์ในชีวิต และเต็มไปด้วยความขอบคุณ สร้างพลังงานสิ่งปรารถนาก่อน จึงจะได้มาซึ่งสิ่งอันปรารถนาในเวลาต่อมา